ยิงแล้วกูยิงแล้วล่างหินซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายบ๊อบบี้โดดไปซ้ายแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้
จับหน่อยจับหน่อย
ตาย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 
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
เอ้ยขอ
มันล่วงมากกว่าวะเมื่อกี้
ได้เอ้ยบาดบาดบาด
เอาละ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 
สามสองหนึ่งไปออกต่อยเดี๋ยวน้อยไปไหนออกต่อยสามสองหนึ่งต่อยมา
ไอโบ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 
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยปั๊ม
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ถอยขึ้นมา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 
ตายตาย
ถอยขึ้นมาดิถอยขึ้นมาโอ้โหไปไหนกันหมดไอ้เหี้ยโดนหมดเลยถอยขึ้นมา
ไอถอยไว้หน่อย
วีสามสิบ
ตามไล่โบมาตามไล่โบมาจะหมดแล้วจะหมดแล้วเออ
กี่ตายกี่ตาย
เหลือไม่เยอะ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 มาตั้งล่างมาตั้งล่างหินมาตั้งล่างหินมาตั้งล่างหินเราโยกมาตั้งล่างหิน
ไอโบกลางหินไอโบกลางหิน
มาตั้งล่างหินมาตั้งล่างหินนายขึ้นโบมาตั้งล่างหิน
เอ้ยเมื่อกี้ตาย
หมดแล้วเพื่อน
มันจะหมดมันจะหมดมันจะหมด
ไอ้เหี้ยมันจะหมดแล้ว
ของเหล็กแม่นๆเราก็จะหมด
ตัดแลนอยู่ผมตัดแลนอยู่
ไป save ป่ะ save อยู่ป่ะ
กูตาย
save ไหมมอสมอสพี่ save เองมอสพี่ save เองตัดไปมอส
ตัดมาตัดไอ้ save save มา
ตัดไปตัดไป save อยู่ตัดหน่อยมอส
แล้วถึงแล้ว save
มอสตัดดิ
ไม่ออกตัดอยู่พี่แลนไม่ออก
เออมีแล้ว
เคลียร์ไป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 
หมดแล้วหมดแล้ว
save อยู่ save อยู่
save อยู่ save อยู่ยัง save อยู่นะยังไม่ตายนะตัดมาตัดมา
save อยู่ save อยู่ save อยู่ save ขึ้น save ขึ้น save ออก save ออก
ฟังเพื่อนฟังเพื่อนไหนออกไหนออก
save ได้ save ได้ save ได้อยู่ save ได้อยู่
ไหนออกมาครับไหนออกมาเออ
ต่อยกูแกนทิ้งต่อยกูแกนทิ้งเพื่อนเอ้ยกูล่างเออสวยออกไป
เซนขึ้นอยู่เซนขึ้นอยู่
ออกออกมาผมแรงขึ้นแล้วต่อยเออต่อยเลยเออ
ตัดเลนหน่อย
ต่อยตายกูต่อยตายกูต่อยให้เดี๋ยวกูต่อยให้
ตัดเลนหน่อยตัดเลนหน่อย
ออกเลยออกเลยออกเลยตัวเดียวเอง
มากี่หินเลย
เขขาดเขขาดเขขาด
โอเคตายออกเลยออกเลยออกเลย
ไหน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 โบช่องนี้นะไอฟินโดโบตรงนี้นะคนไปคนไปฝั่งหน้าวาร์ปเลยอย่าอย่าคนตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแดนเรากลับยาก
โอเค
มอง
จริงๆขวัญนอนหน้าวาก็เดินออกได้นะ
ไม่ไม่ขวัญอยู่ไม่มีเอพีตอนนี้ไม่มี
สูงแล้ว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 จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เดินไปดอนเดินไปดอนเดินเร็ว
สองหนึ่งมองขึ้นไปมองขึ้นไปมองขึ้นไป
ถอยเร็วนะถอยเร็วครับ
โบโบ
ต่อยหา
โบถอยไป
ถอยเร็วแรงนะ
ตั้งไว้ถอยมาถอยมาถอยมาเออถอยไม่พอยืนไว้ยืนก่อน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 
สามสิบ
ยืนไว้ยืนไว้ถอยขวามาถอยขวา
ด้วยด้วยตัดอยู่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 มาเลย
เออ
ตัดอยู่ตัดอยู่
ต่อยต่อยเออต่อยไปลงเยอะลงเยอะลงเยอะตัวเข้ามาตัดแรงเออสวย
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ถอยขวามาถอยขวามาถอยขวามาลงไปล่างหินลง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 ล่างหิน
ไหนไป
ลงล่างหินลงล่างหินลงล่างหินเพื่อนเออลงล่างหินลงล่างหินก่อน
หมดแล้ว
ลงล่างหินเออวนวนขวาออกมาวนขวามาไหนไหนขึ้นเลยไอ้แต่แรงคนนึงแต่แรง
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ยืนล่างยืนล่างยืนล่างมายืนล่างไว้ยืนล่างไว้ยืนล่างไว้
ตัดอยู่นะตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
หมดแล้ว
save หน่อย save หน่อย save หน่อยดิ save หน่อยดิ save อยู่เออไม่แรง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 เลยไม่แรงเลย
save อยู่ save อยู่
หมดหมดแล้ว
หมดแล้ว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  save ก่อน save ก่อน save ก่อน
ต่อยต่อย
save อยู่ save อยู่
มีเสกตัวนะ
ไม่มีเสกอยู่
save ด้วย save ด้วย
ต่อยไหนตายหมดแล้วต่อยไหนตายหมดแล้วเหลือตัวเดียว
save ด้วย save ด้วย save ด้วย save ด้วย
ตัดเล่นหน่อยตัดเล่นหน่อยตัด
แต่เล่นก่อนแต่เล่นก่อน
ผมแล้วนะอ้วนจัดการนะอ้วน
กูต่อยไหนตายหมดแล้วกูต่อยไหนตายหมดแล้ว
ตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
หมดแล้ว
หมดเดี๋ยวผมแรง
มันไหลมาเตอร์
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยมันเรียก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 วะ
ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียก
มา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 เก็บเก็บโอ้ยสัตว์
ไม่เรียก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 เออ
ตายแล้ว
มันตาย
ตายแล้ว
เยอะมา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 สูงจอสูงจอสูง
อุ้ ยเหี้ยสัตว์เลยสูงแล้วเพื่อนสูงแล้วนะ
มอสอยู่บ้านมอสอยู่บ้าน
ตาวิ่งกันด้วยทุกคน
เดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปตัดตรงมันให้
โอเคโอเคโอเค
ในในในดงต้องย้ำแลนนะ
โอเคโอเคผมรับอยู่รับอยู่รับอยู่เข้าแล้วนะเข้าแล้ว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 
มอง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 
ต่อยกันไปขึ้นต่อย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 เลยขึ้นต่อยเลยขึ้นต่อยเลยขึ้นต่อยเลยแต่แกก็
มองหลัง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 
ถอยมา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 
เอ้ยตามตาม
ถอยมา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 เออกลับมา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 
ไหนกลับมาก่อนไหนกลับมาก่อนไหนกลับมา
ตั้งก่อนตั้งไว้ตั้งไว้แถบหน้าแถบหน้าต่อยเออต่อยเสกหน้าเออสวยสามสองลงมาขยับขยับเยอะดิมันตัวต่อตัวหน้า
มาสามไหนลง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 
ปัดมาโซนปัดมาถอยมาถอยมาไหนบุกคำไปไหนบุก
ไหนบุกคำไว้ไหนบุกคำไว้
บอล
นี่หลังอยู่นี่หลังให้อยู่นี่หลังให้อยู่
ต่อยตัวหน้าขึ้นมาต่อยขึ้นต่อยขึ้นต่อยเออต่อยถอยมาต่อยถอยมาต่อยถอยมาสามทำบอลก่อนเออทำบอลทำบอลทำบอลสาม
มองขึ้นมาพี่ดันขึ้นมาช่วยไหนหน่อยขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมันน้อยแล้ว
ไหนเข้าไปเลยนะเข้าไปเลยนะ
เลย
ขึ้นมาขึ้นมาที่หลังให้อยู่กูตัดแล้วหลังให้อยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
ขึ้นมาให้หมดขึ้นมาเออ
สองตาย
มันทิ้งตัวเต็มมันทิ้ง
ต่อยไหนตายหมดแล้วไอ้โดต่อยไหนตายหมดแล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊ม
จับไว้แหละหมดแล้วหมดแล้วฟินแลนด์นะต่อยเคลียร์
ต่อยไหนตายหมดแล้วต่อยไหนตายหมดแล้ว
เลยเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ซ่อมนะไปซ่อมนะใส่
ยกแรกต่อ
สวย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 
เคสเสกทิ้งดึงไหนวะเฮ้ยมา
แล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วล่างอยู่ซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายบ๊อบบี้โดดไปซ้ายแล้ว
มาเคลียร์มาเคลียร์
จับหน่อยจับหน่อย
ตาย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 
ตั้งเลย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 
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
เอ้ยขอ
ไปไป
ไปเข้าเข้าเข้า
แล้วแล้วดิอยู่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 
สามสองหนึ่งไปออกคนละหมัดก่อนออกคนละหมัดโซนเดินเดินขึ้นมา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 ตั้งบอลตั้งบอลตั้งบอล
เฮ้ย
โอเคโอเค
เออลงมาแล้ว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 เสกหน้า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 ต่อยเสกหน้าต่อยเสกหน้าต่อยเสกหน้าต่อยเออต่อยนิดเดียวต่อยนิดเดียว
ไหน save ตัวไหน save ตัวเลย save ตัวเลยนะ save ตัวเลย
เออไอ้ซาสุดซาสุดตัวเดียวซาสุดตัวเดียวซาสุดซาสุดตัวเดียวกูตะอยู่ซาสุดตัวเดียวเอาให้ตายเออ
เล็กแล้วเล็กแล้วเล็กแล้วไม่หน้าเล็กหมดแล้ว
ต่อยเองไหม
เดียวเดียวตั้งเลยตั้งเก็บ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 เลย
เล็กหมดแล้ว
ดูหน่อย
เก็บเลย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 ตั้งเก็บเลย
เล็กเล็กหมดแล้ว
เอานี้เสกไปตัวนึงอ่ะไอ้บ้าเสกขวามือเออกูยกแรงนะกูยกแรงนะแกน
มองล่าง
เลย
มองล่าง
ออกมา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 
ระวังระวัง
อุ้ยเหี้ย
เล็กแล้ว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 
เฮ้ยนายอย่าอย่าห้าวอย่าห้าวเออ
ออกมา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 พร้อมกันเดินออกมาพร้อมกัน
ตายเลยกูแกน
เฮ้ยวิวิวิเราตายว่ะรับเลย
พี่บุ้ยผมไอ้ตี
บ๊อบลี่มันตายยัง
ตีตีตีไอ้แบบไอ้
ถอยเลยถอยมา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 
โวโวไอ้มองนี่ได้ป่ะไอ้ด่าง
บีบานมาบีบาน
ใครใครหมดวะ
อยู่ไหน
ขวาขวาวิ่งมาแล้ว
คู่ไปไหน
เฮ้ยพี่เข้าเลยพี่เข้าเลยพี่เข้าไปพี่เข้าไปพี่เข้าไปเออ
บีมาแล้ว
ตายมันเออตายแล้ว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 
สวยเพื่อน ตายแล้ว
เมาลำน้ำเมาจากกอจากกอจากกอมาจากกอมา
แจกก่อนได้แจกก่อนเลย
ขอบอลใหม่ขอบอลใหม่
ไอ้โบสัตว์โบไหนล่วงไปดิเหี้ยโบอ่ะ
ไอ้ทะเลนขาที่ตายหาเดียวเลยบอก
เราเราก็สั่งการไม่ได้เวทเลยอ่ะ
มันก็ตาย
ฟังฟังมันตัวไหนโบแรงอ่ะ
ถอยทันนะเว้ยหลัก
แล้ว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 ที่อยู่จุดสามสองหนึ่งไป
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ออกออกแล้วมาโซนหลักถอยโซนหลักถอยขึ้นมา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 ตั้งนี้ตั้งหัวตั้ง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 กลับลงมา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 เออกลับลงแมวกลับลงแมวกลับลงแมวมัน
ไหนลงมาไหนลงมาไหนลงมาเลย
โดนมาอีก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 
ตัดได้ตัดได้
ตายแล้ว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 หมดแล้ว
ตัดอยู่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 
ปั๊มปั๊มปั๊มสู้ปั๊ม
มีแรงไม่มีแรงเลยมีแรงเลยมีแรงเลย
สบายลงเกียร์สบายลงเกียร์สบายลงแล้วหน่อยลงแล้วหน่อย
ไอ้เหี้ยโดนบ้างดิโดนบ้าง
ไอ้สัตว์
โดนบ้างดิ
ตายยัง
หรือเปล่าวะ
ระวังมองฝั่งลงมองฝั่งลงระวังใครเช็คหินเช็คหินด้วย
ติดเพื่อนหน่อยติดเพื่อน
สวยสวยถอยแบบเมื่อกี้เมื่อกี้นาย
แต่มันเข้าไปหันเข้าไปได้
แล้ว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 ที่อยู่ที่เด็กอยู่แรงไม่ออกแรงไม่ออก
ไม่ออกไม่ออก
สามสองหนึ่งไปออกก่อนออกก่อนลงมาโซ หลักถอยเหมือนเดิมถอยเหมือนเดิมถอยขึ้นมาเหมือนเดิมตั้งตั้งก่อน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 ทำบอลเล่นทำบอลเล่นกลับลงไปเอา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 ที่เห็นกลับลงไปเอา
กูมันนะกูมัน
ลงไปเอาเดิน
หมดแล้วหมดแล้ว
ลงไปเอาลงไปเอาหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนนะเล็ก
กลับมาอีกกลับมาอีก
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
กูตายแล้วต้อง
เอาเอาของไหมเอาของไหม
เอาของไหมเติมไหมเติมไหมเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เคลียร์เคลียร์สะอาดก่อนเฮ้ย